Ska ni hålla där? Vänta.
Okay.
Mamma hjälpa. ว้าวหนูระวังตกนะลูก
Amito.
อืม Vänta, vänta, vänta.
Amito.
Ja, vänta.
Look, Mama.
Mm.
No, no, no. Hey, Alina. Oh, that. No, no, no.
Nej, så säger man väl inte.
No.
Mm. Ska vara snälla mot varandra.
No. Mamma, bilen procent.
Ja,
Mamma,
okej.
bilen procent. Wow.
เสร็จแล้วหนึ่งชิ้นของดีน่าพี่น้อง นี่ชิ้นที่สอง นี่นะ var försiktigt. Där, Nina, en. ซื้อเป็นของเล่น ไม่ได้ซื้อของราคาแพง แค่นี้เด็กๆก็ดีใจแล้วค่ะ เดี๋ยวแกะพร้อมกัน Har du fått många paket, Nina? อืม
Well,
นี่เด็กๆดีใจพี่น้อง ว่าเราลงมือทำให้เด็กๆ
no, I mean.
ไม่ ได้ซื้อของตามใจชอบ
Mama. No, I mean. Mama.
แค่ห่อให้เขา ไม่จำเป็นต้องเป็นราคาแพงเนาะเด็กๆก็ดีใจ เพราะว่าเด็กๆก็เห็นคุณค่าที่เราลงมือทำลงมือห่อให้เขาอะพี่น้อง ไม่ได้เห็นคุณค่าที่ ว่า จะซื้อของแพงอย่างสิ แล้วเด็กๆเขาเข้าใจนะแม่ต่ายบอกให้เขาฟังสินะ
Mama.
ร้านของเล่นก็จะไม่เข้าถ้าไม่จำเป็นอย่างสิ ไปเล่นเฉพาะของที่เฮามี ก็นานๆที่จังเขามา จะเข้าใกล้เขาวันเกิดหรือว่าจั่งใดจั่งซี้น่ะจั่งเขามาซื้อให้เด็กน้อย หันข้างอีกด้านหนึ่งไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยหลายบ่แม่นแต่เด็กน้อยเราเดะเด็กน้อยคนอื่นจั่งซี้นะก็ต้องได้หันมาทางนี้เด้อจ้ะเด้อ ห่อแบบเร่งรีบพี่น้อง ไม่ได้ห่องามเด้อ เราต้องเอาลูกเรากลับบ้านด้วยจั่งซี้นะ นี่ได้3ห่อแล้ว 1 2ก็อีกอันหนึ่ง3เนาะ
Mama,
นี่ newspaper
I have to
อ๋อ vänta
the paper.
อ๋อ mamma do paper ว้าว
Take the fire.
เหนื่อยแล้วเด็กน้อย ทั้งเล่นทั้ง กรีดกราด <laughs> แถมร้องด้วย ส่วนเมนวินได้รส hummer นะจ๊ะเนาะ นี่ก็109โครน แต่ของเมนวินจะแพงกว่า เพราะเป็น รสบัมเนาะ <coughs> ส่วนลีน่าก็ได้หลายชิ้น แต่ก็ไม่ใช่ราคาแพงก็รวมกันก็ประมาณเท่ากันละพี่น้องเฉลี่ยเฉลายกันเนาะ เมนวินก็จะห่อให้เมนวินนะจ๊ะ ก็จะให้เปิดพร้อมกันกับน้องถึงบ้านซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย วันไหนแม่ใจดีก็จะให้เปิดเนาะ ทำเป็นของขวัญให้เด็ก Titta, titta. Det är Melvins. Det är Ninas, Ninas, Ninas. Okej.
And then
Nej, open sen, open hemma. Okej?
Okay.
Okej.
Nina King.
Mm.
Nina jag the blue.
Ja.
Nina King.
Mm. Okej.